ไม่ทัน
สวัสดีครับ <coughs> นี่มันรายการชิม ช๊อป ชิวของพวกเรานะครับ เสียดายครับวันนี้เพื่อนๆมากันไม่ได้ คือแบบ วันนี้ผมมากันแค่สองคนแค่แค่มา survey ก่อน รู้สึกว่ามันโอเค มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา แถว หน้ามันตรงข้ามกับสน.เตาปูน มันจะเป็นอยู่ในคอนโดนะครับ ที่จอดรถจอดด้านหน้าได้เลย มันเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่แบบมันจะมีนี่ครับ พิเศษตรงที่มันจะมีกากหมูให้ ตอนแรกมันคืออ้าวฮิปหายแล้ว ตอนแรกมันคือมันตักไม่อั้นนะครับ แต่แบบ มันตักไม่อั้นอะแต่ว่าวันนี้ผมมาช้ามันเลยหมดก่อน ก็เลยเราก็ต้องเลยมาสั่งเพิ่ม แล้วผมเนี่ย <coughs> หยิบแคบหมูด้วยผมก็เลยใส่แคบหมูมันมันบังหน่อยนะกากหมูมันมี แต่ตอนแรกมันมีให้ตักไม่อั้นแต่แบบ ผมมาแล้วมันหมดก่อนก็เลยสั่งมาเพิ่ม ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับ น้ำครับน้ำซุป มันเป็นสีที่ข้นมาก นี่ยืนยันเลยว่าผมมองการทำของป้าเขาแล้วไม่มีใส่แป้งนะ ไม่รู้ว่าข้นเพราะอะไร ผมก็ไม่ทราบนะน่าจะเป็นเพราะเลือด
เอาเลย
อืม นะครับเส้นนี้จะบอกว่ามันมีความรู้สึกว่ามันอร่อยมาก ลองดูเลย รู้สึกว่า มันโอเคมากครับ มันเป็นรสชาติที่แบบ กินแล้วแบบแทบจะไม่ต้องปรุงเลย แทบจะนะแทบจะ เป็นคู่กับกากหมูมันจะเป็นอะไรที่อร่อยมาก แต่ได้ที่เพื่อนๆไม่ได้มานะครับ เดี๋ยวหลังก็มีโอกาสจะพาเพื่อนๆมา แล้วจะมารีวิวอีกที วันนี้ก็ดำไม่มีอะไรมาก เอาแค่จะบอกว่าร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อย แล้วมันมีกากหมูที่ตักไม่อั้นเพื่อนๆคงจะชอบกันโอเคครับสวัสดีครับ
สถานที่สถานที่
อ่านที่ก็บอกไปแล้วนี่หว่า
บอกอีก